สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาจะเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม ศึกเจ้ามวยไทยบวกสสมหมายประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง สาม เอช ดี ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีไปจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ คุณสมัยสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งกล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าเจอกับเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากัน คู่ที่สอง เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร เจอกับขุนไกลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่ากัน คู่ที่สามนี้เป็นคู่เอกก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ระหว่างเจ้าของแชมป์เมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่ง เจอเอ่อเปิดโอกาสให้ ซินวิโอต่อต่อเยี่ยมสวนเป็นผู้ท้าชิงครับ ส่วนคู่ที่สี่กริดเงินพันธมิตรมวยไทยใส่กับฟ้าคำรามต่อแย้มสวนที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่ากันครับ ครับก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ ศึกเจ้ามวยไทยบวกสสมหมายทั้งสี่คู่หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง กล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าเจอกับเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากัน กล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าอายุ ยี่สิบเอ็ด จากสปปลาวส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัม ชกมาประมาณห้าสิบกว่าครั้งซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้า ตัวนี้ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังมีแพ้น็อกยกสามเพชรน้องโฟนนออนุวัฒน์ยิมที่ศึกเพชรยินดี แพ้น็อกยกห้า เพชรราชสารสจวิชิตแปดริ้วที่ศึกจิตเมืองนนท์ ล่าสุดเอาชนะคะแนนสิงห์ฮอนด้านกยีลาดกระบังได้ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมอายุ สิบแปด จากปทุมธานี ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมครับ ก็ชกมาประมาณสามสิบเอ็ดครั้งนะครับซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิม ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง นอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ ฟอร์มล่าสุดก็มีชนะคะแนนซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพลิตซิ่งที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้น็อกยกหนึ่ง ริบดีนมัสดอร์ที่วันลุมพินีครับ ล่าสุดแพ้คะแนนพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อสามสิบกันยายนปีหกเจ็ดก็พักไปประมาณครึ่งปีนะครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น กล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าอายุยี่สิบเอ็ดเป็นรุ่นพี่สามปีก็เป็นมวยมาแทนนะครับ กระดูกดีกว่าครับประเภทไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัด ส่วนมุมน้ำเงินเพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมรุ่นน้องได้ได้สูงได้ลอยนิดๆนะครับแต่ว่าหยุดไปนานอย่างที่บอก แต่ว่าการเตรียมตัวน่าจะดีกว่าเพราะว่าเป็นมวยในรายการครับ ส่วนตัวผมมองว่าเพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมต้นๆถ้าไม่ ร่วงไม่หล่นนะครับไปปลายจะอาศัยเหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยที่ดีกว่าจะเบียดเอาชนะกล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้น้ำเงินครับเพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองครับถือว่าเป็นคู่รองประจำเสาร์นี้ครับ เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรเจอกับขุนไกล พีเคแสนชัยมวยไทยยิมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่ากัน มุมแดงเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรอายุสิบหกจากพัทลุงส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองกิโลกรัม ชกมาสี่สิบกว่าครั้งครับซ้อมที่พยัคฆ์กันทรจังหวัดพัทลุง ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านเปิดเกมได้ตั้งรับเป็นนะครับฟอร์มสดครับ ห้าไฟหลังชนะสี่เสมอหนึ่งครับยังไม่แพ้ใคร สามครั้งหลังก็มีชนะน็อกยกสามกับพันทองสวนอาหารปีกไม้ที่ศึกเจ้ามวยไทย เสมอกับเมืองลาวเกียรติธงยศที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดเอาชนะคะแนนสุวัฒน์เล็ก ที่เด็ดเก้าเก้าที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินขุนไกลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมอายุยี่สิบเจ็ดจากมหาสารคามครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆครับเอ่อหกสิบกิโลกรัม ก็ชกมาร้อยกว่าครั้งนะครับซ้อมที่พีเคแสนชัย เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเข่าเก๋าเกม หลังจากหายไปนานกลับมาแล้วห้าไฟต์ก็มีชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังนี่มีแพ้น็อกยกหนึ่ง คูแทวอนที่ศึก แฟร์เทคไฟท์แล้วก็ชนะคะแนนสิงห์เพชร เกียรติเพชรเดชะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรล่าสุดแพ้คะแนนตวงทรัพย์สอสละชีพที่ศึกวันลุมพินีครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรอายุสิบหกเป็นรุ่นน้องหรือว่ารุ่นหลานอายุห่างกันถึงสิบเอ็ดปี ได้สูงได้ลอยครับแถมด้วยเวทปล่อยๆก็มากกว่าหนึ่งโลครับ ส่วนน้ำเงินขุนไกลพีเคแสนชัยเป็นรุ่นน้าก็ว่าได้นะครับกระดูกดีกว่าชกมานานเก๋าเกมแต่ว่าร่างกายเป็นรองครับ ต้นต้นขุนไกลพีเคแสนชัยเตะขาต่อยหมัดมีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนนะครับแต่ว่าปลายๆผมมองว่าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับ จะอาศัยความสดดักสัตว์แข้งดักเสียบดักแทงจะเบียดเอาชนะ ขุนไกลพีเคแสนชัยได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรเป็นมวยรักไม่ชอบระดับสี่ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกประจำเสาร์นี้ครับ ก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีสยามอ้อมน้อยเจ้าของแชมป์เมืองเอ่อเมืองชัย สิทธิ์กำนันเน่ง เปิดโอกาสให้ซินวีโอต่อแย้มสวนท้าชิงนะครับ เมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่งอายุยี่สิบเอ็ดจากนครสวรรค์ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลกรัมชกมาเจ็ดสิบกว่าครั้งซ้อมที่สิทธิ์กำนันเน่งจังหวัดชัยนาทครับ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดัน ประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับฟอร์มสดครับห้าไฟหลังนี่ชนะสี่แพ้แค่หนึ่งในนัดล่าสุดนี่เองครับ สามครั้งหลังก็มีชนะน็อกยกสองเทวริต ที เค พี ยิมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะน็อกยกสี่ฤทธิ์เสตูแก้วสำลิดที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนมนัสต่อแย้มสวนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อสิบสองมีนาคมปีหกแปดที่ผ่านมานี่เองครับ ส่วนผู้ท้าชิงทางด้านมุมน้ำเงินซินวิโอต่อแย้มสวน อายุสิบหกจากฝรั่งเศสครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมก็ชกมาประมาณยี่สิบแปดครั้งนะครับซ้อมที่ต่อแย้มสวนหมู่บ้านนักกีฬากทมครับ เป็นมวยเข่าผสมฝีมือรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับ ประเภทเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยฉลาดรวดเร็วความสดครับ ห้าไฟหลังชนะสี่แพ้หนึ่ง สามครั้งหลังนี่ยังไม่แพ้ใครนะครับก็มีชนะน็อกยกสี่เนรมิตเอนนี่มวยไทยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนน บักโนวาบางแสนไฟคลับที่ศึกมวยไทยพันธมิตรล่าสุดเอาชนะคะแนนเพชรเรนูเกียรติธงยศที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ครับแชมป์รุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีสยามอ้อมน้อยจะอยู่ที่เอวเด็กไทยหรือจะไปอยู่ที่เอวของเด็กฝรั่งเศสเสาร์นี้รู้กันครับ แดงเมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่งหรือว่าสิงห์เอกมัยบังมัดคองตันตัวเดียวกันครับอายุยี่สิบเอ็ดเป็นรุ่นพี่ห้าปี เสียเปรียบส่วนสูงแต่เวทปล่อยๆมากกว่าสามโลครับ กระดูกดีกว่าครับ ส่วนน้ำเงินซินวิโอตอตอแย้มสวนเด็กฝรั่งเศสฟอร์มสดอีกคนนะครับกระดูกเป็นรองได้สูงได้ลอย สดแข็งแกร่งแข็งแรงเดินเปิดเกมต้นต้นนี่ ดูว่าน่าจะอึดอัดหน่อยแต่ปลายๆผมมองว่า น้ำเงินซินวิโอต่อเยี่ยมสวนจะอาศัยสภาพร่างกาย ที่ดีกว่าสดกว่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีเร่งเครื่องแซงเอาชนะเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินครับซินวิโอต่อเยี่ยมสวนเป็นมวยรักมวยชอบระดับ สองดาวครับ มาถึงคู่ที่สี่หลังคู่เอกครับกริดเงินพันธมิตรมวยไทยใส่กับฟ้าคำรามต่อแย้มสวนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่ากันกริดเงินพันธมิตรมวยไทยอายุสิบแปดจากนครศรีธรรมราชส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัม ชกมาสามสิบสามครั้งซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคงครับ ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวที่ศึกเจ้ามวยไทย ชนะน็อกยกสี่ซุปเปอร์แบงค์จอรี่ยิมที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดแพ้คะแนนยอดบุญนำชห้าพยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินฟ้าคำรามต่อแย้มสวนอายุสิบเจ็ดจากบุรีรัมย์ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเลยนะครับ น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมชกมาประมาณสิบหกครั้งนะครับซ้อมที่ต่อเยี่ยมสวนหมู่บ้านนักกีฬากทมครับ เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บประเภทเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบู๊ดุดันปอดใหญ่ปลายแรงครับ ห้าไฟหลัง ขออภัยครับสามไฟหลังนี่มีชนะน็อกยกสองเพชรนำโชคแม็กจันดีที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะน็อกยกสาม ภูมิพยัคฆ์ปอเป่าอิน ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้นะครับกริดเงินพันธมิตรมวยไทยอายุสิบแปดเป็นรุ่นพี่หนึ่งปี ชกมวยมาเยอะกว่ากระดูกดีกว่าครับส่วนน้ำเงินฟ้าคำรามต่อแย้มสวนรุ่นน้องเป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวได้สูงได้ลอยแต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองครับ สำหรับตัวผมมองว่าต้นต้นกริดเงินนี่ น่าจะอาศัยเหลี่ยมมวยดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงออกนำไปก่อน ส่วนปลายปลายผมก็ยังมองว่ากรีดเงินจะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยที่ดีกว่านะครับชิงทำก่อนและป้องกันเข่าจะเบียดเอาชนะฟ้าคำรามต่อเยี่ยมสวนได้ท้ายๆครับ ผมให้ ให้แดงครับกรีดเงิน พันธมิตรมวยไทยเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทยซึ่ง ศึกเจ้ามวยไทยทั้งสี่คู่ครับ ไปกันเลยครับ ไปดูสรุปมวยรักมวยชอบกันเลยนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบศึกเจ้ามวยไทยบวกสสมหมายประจำเสาร์นี้คู่ที่หนึ่งผมให้น้ำเงินครับ เพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว เหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยดีกว่าครับ คู่ที่สองก็ให้แดงครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่สามให้น้ำเงินซินวีโอต่อยำสวนเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ อีกคู่ครับ คู่ที่สี่ให้แดงกรีดเงินพันธมิตรมวยไทยเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว คู่นี้เก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ